J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูตองนะคะก็จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านออกเสียงนะคะ แม่กมนะคะเด็กๆก็คือฝึกอ่านออกเสียงแล้วก็เรียนรู้ตัวสะกดนะคะ แม่กมนะคะ เด็กๆคะแม่กมนะคะ มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่าก็คือมอม้านั่นเองนะคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเด็กๆตั้งใจอ่านไปกับคุณครูตองด้วยนะคะ กอ อะ มอกำ กอ อะ มอกำ รอ อะ มอ รำ รอ อะ มอ รำ อ อะ มอ อัม อ อะ มอ อัม จอ อา มอ จาม จอ อา มอ จาม สอ อา มอ สาม สอ อา มอ สาม ยอ อามอ ยาม ยอ อามอ ยาม ชอ อิ มอ ชิม ชอ อิ มอ ชิม รอ อิ มอ ริม รอ อิ มอ ริม ขอ อิ มอ ขิม ขอ อิ มอ ขิม ทอ อี มอ ทีม ทอ อี มอ ทีม คอ อี มอ คีม คอ อี มอ คีม รอ อี มอ รีม รอ อี มอ รีม ตอ อึ มอ ตึม ตอ อึ มอ ตึม พอ อึ มอ พึม พอ อึ มอ พึม ลออือมอลืม ลออือมอลืม ยออือมอยืม ยออือมอยืม ออือมออืม ออือมออืม ดออุมอดุม ดออุมอดุม ขออุมอขุม ขออุมอขุม ชออุมอชุม ชออุมอชุม ตออู มอตูม ตออูมอตูม บออูมอบูม บออู มอบูม ออู มออูม อ อู มออูม กออู มอกูม กออู มอกูม อ่ะเด็กๆคะครูตองก็ได้พาเด็กๆอ่านไปแล้วนะคะหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวครูตองจะพาเด็กอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะถ้าเด็กคนไหนอ่านคล่องแล้วหรือว่าอยากอ่านไปพร้อมๆกับครูตองสามารถอ่านไปพร้อมกันได้เลยนะคะเด็กๆก อะ ม กำ ก อะ ม กำ รออะ มอรำ รออะ มอรำ อ อะ มออัม อ อะ มออัม จอ อามอจาม จอ อามอจาม สอ อามอสาม สอ อามอสาม ยอ อามอยาม ยอ อามอ ยาม ชออิมอชิม ชออิมอชิม รออิมอริม รออิมอริม ขออิมอขิม ขออิมอขิม ทออีมอทีม ทออีมอทีม คออีมอคีม คออีมอคีม รออีมอรีม รออีมอรีม ตออึมอตึม ตออึมอตึม พออึมอพึม พออึมอพึม ลออือมอลืม ลออือมอลืม ยออือมอยืม ยออือมอยืม ออือมออืม ออือมออืม ดออุมอดุม ดออุมอดุม ขออุมอขุม ขออุมอขุม ชออุมอชุม ชออุมอชุม ตออูมอตูม ตออูมอตูม บออูมอบูม บออูมอบูม ออูมออูม ออูมออูม กออูมอกูม กออูมอกูม อ่าเด็กๆคะเราก็ได้อ่านทบทวนไปอีกแล้วนะคะ อีกแล้วหนึ่งรอบนะคะ รวมเป็นสองรอบนะคะ ต่อไปนะคะครูตองจะพาเด็กๆมาอ่านประสมคำสองพยางค์นะคะ เด็กๆอ่าพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปอ่านกันเลยค่ะ ตอ อี ตี ขอ อิ มอ ขิม ตีขิม ตีขิม ผออมอผอม ซอโอโซ ผอมโซ ผอมโซ ผอโอมอผม หออมอหอม ผมหอม ผมหอม รออุมอรุม ตออมอตอม รุมตอม รุมตอม ชออุมอชุม นออุมอนุม ชุมนุม ชุมนุม สออัวมอสวม นออัวมอนวม สวมนวม สวมนวม คอโอมอโคม ฟอไอไฟ โคมไฟ โคมไฟ จอเอียมอเจียม ตออัวตัว เจียมตัว เจียมตัว สออามอสาม ชออามอชาม สามชาม สามชาม ขออาขา ทอเอียมอเทียม ขาเทียม ขาเทียม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม มะขาม มออะมะ ยอโอมอยม มะยม มะยม ยออายา ขอโอมอขม ยาขม ยาขม ถออือถือ สอเอียมอเสียม ถือเสียม ถือเสียม ตออูมอตูม ตออามอตาม ตูมตาม ตูมตาม วออูวู ไม้เอกวู วออามอวาม วูวาม วูวาม คออำคำ รออามอราม คำราม คำราม ฟอไอไฟ ลออามอลาม ไฟลาม ไฟลาม รออิมอริม นออำนำ ไม้โทน้ำ ริมน้ำ ริมน้ำ ยออายา อโอมออม ยาอม ยาอม อ่ะเด็กๆคะเราจะไปอ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ตออีตี ขออิมอขิม ตีขิม ตีขิม ผออมอผอม ซอโอโซ ผอมโซ ผอมโซ ผอโอมอผม หออมอหอม ผมหอม ผมหอม รออุมอรุม ตออมอตอม รุมตอม รุมตอม ชออุมอชุม นออุมอนุม ชุมนุม ชุมนุม สออัวมอสวม นออัวมอนวม สวมนวม สวมนวม คอโอมอโคม ฟอไอไฟ โคมไฟ โคมไฟ จอเอียมอเจียม ตออัวตัว เจียมตัว เจียมตัว สออามอสาม ชออามอชาม สามชาม สามชาม ขออาขา ทอเอียมอเทียม ขาเทียม ขาเทียม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม มะขาม มออะมะ ยออุมอยม มะยม มะยม ยออายา ขอโอมอขม ยาขม ยาขม ถออือถือ สอเอียมอเสียม ถือเสียม ถือเสียม ตออูมอตูม ตออามอตาม ตูมตาม ตูมตาม วออูวู ไม้เอกวู วออามอวาม วู่วาม วู่วาม คออำคำ รออามอราม คำราม คำราม ฟอไอไฟ ลออามอลาม ไฟลาม ไฟลาม รออิมอริม นออำนำ ไม้โทน้ำ ริมน้ำ ริมน้ำ ยออายา อโอมออม ยาอม ยาอม อ่าเด็กๆคะเด็กๆก็ได้อ่านไปอีกหนึ่งรอบแล้วใช่ไหมคะก็ได้อ่านไปสองรอบแล้วนะคะเด็กๆคะ เด็กๆก็อย่าลืมหมั่นทบทวนแล้วก็อ่านประสมคำนะคะบ่อยๆนะคะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านประสมคำแล้วก็เรียนรู้ตัวสะกดแม่กลมนะคะที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าเด็กๆคะเวลาที่เด็กๆอ่านออกเสียงเด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตองด้วยนะคะ อ่าเด็กๆคะวันนี้ครูตองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ